ฮะ ตอนนี้เราก็เรียนจบแล้ว แต่วันนี้พ่อกับแม่เราไม่ได้มา พ่อกับแม่เราไม่ว่างเราก็เลยต้องกลับไปที่บ้านเอาเนี่ยโอ้โหร้อนมากเลยอากาศข้างนอก เฮ้ย เฮ้ย งั้นเราก็รีบออกไปเลยดีกว่าหูมีแต่น้องๆนั่นเนี่ยโอ้ my god อืมออกมาแล้ว ถ่ายรูปหน่อยดีกว่า เอ๊ะ นี่ครูเอ่ออะไร อะไรจ๊ะ มาถ่ายรูปหน่อยสิ พอดีวันนี้หนูก็ จบแล้วอ่ะ โอเค ครูยิ้มสิ โอเค นี่ครูมาทางนี้ครูมาทางนี้ โอเค โอเค เราถ่ายรูปกับคนอื่นมาแล้ว อืม ไม่ใช่ ไม่ใช่ อ่ะคุณทำท่านี้หนึ่งสองสามจี้เชะ โชโอเคเสร็จแล้วครูไปได้เลย โอเคเรากลับบ้านก่อนนะ โอเคต่อ อีเรียนจบแล้ว เอาโทรศัพท์เก็บก่อน เรียนจบแล้วเย่ กลับบ้านเลยดีกว่า เย่ แม่ ดูพี่พวกเขาสิเขาเรียนจบแล้วอ่ะเขาแต่งตัวสวยมากๆเลยใช่ใช่ลูก เดี๋ยวลูกไปอำลาพี่เขาด้วยนะโอเคค่ะ ชื้อ พี่คะพี่คะอะไรหรอ เออ บ๊ายบายนะคะ พอดีพี่เรียนจบแล้วอ่ะ โอ้ มาทางนี้มาทางนี้ โอ้ โอเคจ้าบ๊ายบายนะจ๊ะ อะไรเนี่ย ไปแล้วพี่กลับก่อนโอเคค่ะ หุยฉันต้อง แล้วฉันก็เรียนจบแล้วฉันก็ต้องไปสมัครงานอีกโอ้ยแล้วฉันจะต้องไปสมัครงานเป็นอะไรดีเราอ่ะเรียนจบหมอมางั้นเราต้องไปฝึกงานหมอแล้วแหละ เราเป็นเราต้องเป็นหมอแล้วเนี่ย อือหือ ไม่นะ อือหือหือ อือหือหือถึง โอเคถึงแล้ว เข้ามาแล้วไปนั่งเลยดีกว่า อือหือแล้วฉันต้องไปสมัครงานเป็นอะไรเนี่ย โอ้โห รถออกไวมาก ดูดิ เรานั่งรถบัสอันนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้ว เป็นอะไรอะ อืม ขอบใจเธอมากเลยนะจ๊ะ เอิมนี่คุณคุณคิดว่า ลูกของคุณจะรับผมได้หรือเปล่า ลูกคนที่เรียนจบแล้วอะ อืม รับได้สิ ฉันแค่ เขาอยากมีพ่อจะตาย เขาก็ต้องรับได้อยู่แล้วแหละ เราไปซื้อของขวัญให้ลูกกันเถอะไปไปไปเออโอเค เนี่ยซื้อโทรศัพท์อันไหนให้ลูกดี เออเดี๋ยวนะ ลูกมีโทรศัพท์แล้วไม่ใช่เหรอ เราซื้อของที่ลูกยังไม่มีดีกว่าไหมอ่ะ อืมอืมจริงด้วยจริงด้วย เราไปซื้ออะไรกันดีล่ะ ลองเดินดูก่อนแล้วกัน โซนนี้ไม่ค่อยมีอะไรเลยอ่ะ อืม จริงด้วย มันน่าจะตกแบนไปแล้วแหละ เราไปซื้ออย่างอื่นกันเถอะ โอเค ซื้ออะไรดีล่ะเนี่ย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน รองเท้าคู่ใหม่ค่ะ ออกใหม่ล่าสุดเลยนะคะ มีคู่เดียวด้วย ใครสนใจมาทางนี้เลยค่ะ อุ๊ย นี่คุณ ตรงนั้นมีรองเท้าขาย มีคู่เดียวด้วย เราไปซื้อกันไหม อืมอืมโอเค โอเค เอิมนี่คุณครับ อะไรคะ เออ พอดีผมจะซื้อรองเท้าอันนี้น่ากี่บาทเหรอ ราคาถูกๆค่ะ แค่ ห้าร้อยบวกค่ะ ห้าร้อยบวกเท่าไหร่นะครับ ห้าร้อยบวกก็หนึ่งพันสองค่ะโอ้หนึ่งพันสองเลยเหรอครับ อืม โอเคครับ อ่า ผม เดี๋ยวผมโอนไปให้นะครับ โทรศัพท์ผมอยู่ที่บ้านน่ะ โอเคค่ะ เอาเลขที่บัญชีคุณมาคะ เลขที่บัญชีของฉันเหรอคะ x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  ค่ะ โอเคครับ โอเคค่ะ อันนี้เลยนะคะ โอเคครับ ไปเรากลับบ้านกันเถอะ เดี๋ยวลูกก็จะกลับมาแล้วเนี่ย โอเค เฮ้ยมาถึงแล้ว เดินไปเลยดีกว่า เฮ้ยนานจังเลย ถึงบ้านฉันแล้ว โอเค ลูกตอนนี้ลูกน่ากลับมาแล้ว คุณเดี๋ยวคุณไปอยู่ในสระว่ายน้ำก่อนนะ แล้วถ้าฉันไปตามคุณเมื่อไหร่ เดี๋ยวคุณค่อยออกมานะ อืมอืมต้องมาแอบตรงสระว่ายน้ำเออสวัสดีครับคุณชาย เออ สวัสดีแอบตรงนี้แอบตรงนี้ <coughs> นั่งรอก่อนเลี้ยงลูกเลี้ยงลูก อ่านลูกเดี๋ยวนั่งนี่นะจ๊ะ โอเคค่ะ นี่เดี๋ยวไปเล่นกับน้องไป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 โอเคแม่นั่งดูทีวีละ <coughs> เอ้ยเดินมาถึงบ้านแล้วร้อนมากเลย เออนี่ไงพัดลมฉัน เย็นจัง เออนั่นแม่นี่ แม่คะหนูกลับมาแล้ว อ่ะโอเค สวัสดีลูก สวัสดีค่ะ ให้ลูกเรียนจบแล้วเก่งจังเลย อืม นี่แม่มีของอะไรจะเซอร์ไพรส์ลูกด้วยนะ เอออะไรเหรอคะ เดี๋ยวแม่ไปเอามาให้ดูลูกนั่งรอตรงนี้ก่อนเถอะ โอเค น้องน่ารักจังเลย เฮ้ยนั่นพี่มาแล้วนี่ โอ้ยอยากเล่นกับพี่ เอาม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 าเดินไปหาเขาเลย เออนี่คุณมาเร็วๆ โอเค อืมแม่มาแล้วจ้า เออคนนั้นคือใครเหรอคะ <coughs> อืม คือใครอ่ะ อ๋อ คือพ่อของลูกเองนะจ๊ะ อะเหรอ ฮัลโหล น้องหายอีกแล้ว อืม เออสวัสดีจ้า อืม เรียก น้าว่าพ่อนะ ค่ะค่ะ เรียกน้าว่าพ่อนะ อ่ะ นี่น้ามีของมาฝากด้วย ค่ะ อัน อันนี้จ้ะ อู้รองเท้านี่ หุยรองเท้าอันนี้หนูอยากได้อยู่พอดีเลย เออ แต่ว่าน้ามีลูกชายอีกคนนึงนะ เออ ที่จะมาอยู่กับเราด้วยวันนี้ เออ ใครเหรอคะ อืม นี่จ้ะ คนนี้เอง ก็คือเขายังไม่ได้ไปซื้อเสื้อผ้าอะไรเลย เพราะว่าเขาเพิ่งย้ายมาในเมืองนี้นะ เออโอเคค่ะ อืม นี่ลูก งั้นลูก เดี๋ยวลูกไปซื้อเสื้อผ้าก่อนนะ โอเคครับ นี่ลูก แต่ว่า ผู้ชายคนนี้ยังไม่มีห้อง ให้เขาไปนอนห้องเดียวกับลูกก่อนนะ เออฮะ ฮะ ให้เขานอนห้องเดียวกับหนูเนี่ยนะคะหนูเป็นผู้หญิงนะ เขาก็เป็นผู้ชายด้วย เออไม่เป็นไรหรอกลูก เอิมสวัสดีครับ ผมชื่อ ผมชื่อเลฟ มันมีตัว F ข้างหลังด้วย จะไม่ออกเสียง F ก็ได้หรือไม่ หรือว่าจะออกเสียงก็ได้ เลฟ เงี้ย โอเค โอเค เดี๋ยวลูกพาเขาไปซื้อเสื้อผ้าหน่อยนะ เขายังไม่รู้ที่ซื้อ โอเคค่ะ เฮ้ยพ่ออะไรเนี่ย อะไรของพ่อเนี่ย อยู่ๆก็พาผมมาที่ไหนก็ไม่รู้ ผมยังไม่อยากมีแม่สักหน่อย เออ ลูกมีไปเหอะ คนนี้เขาใจดีมากเลยนะ โอเคเฮ้ยไหนลองรองเท้าคู่ใหม่ซิแต่ต้องถอดถุงเท้าก่อน ชื่อ มาลองเลย อุ้ยสวยมาก มาเดี๋ยวฉันพาไป เธอชอบเสื้อทรงแบบไหนล่ะ ก็สูงปกตินี่ โอเค เธอชอบเล่นอะไรบ้างล่ะ ฉันชอบเล่นกีฬากับสเก็ตบอร์ด สเก็ตบอร์ดมันอยู่ในกีฬาไหมอะ กีฬาเหมือนกันแหละ ช่างมันเถอะ โอเค งั้นเราไปกันเลย ร้านนี้เป็นร้านสเก็ตบอร์ด สวยจังเลย ฉันพาแมวมาด้วยน่ารักน่ารักมากเลย เดี๋ยวชวน ชวน ดามาเล่นด้วยดีกว่า เดี๋ยวฉันจะชวนดามา อุ๊ย นั่นดานี่ อ้าว มินนี่ ทำไมวันนี้เธอกลับมาก่อนฉันล่ะ เธอไม่รอฉันเลย เออ พอดีแม่ฉันนัดกลับมานะ เพราะแมวท้องเสีย อ๋อ แมวเธอน่ารักมากเลย ฉันขออุ้มด้วยได้ไหม ได้สิ อันนี้ อุ้ย เอ้ยมันจะขู่ฉันนะไม่เอาอ่ะ ไม่เอา อ่าโอเค ไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไร มามามาไม่เป็นไรนะอ่ะเอ้ยนี่เธอพาใครมาด้วยอ่ะ เออก็แม่นะสิ มีลูก เอ้ย แม่มี อยู่ๆก็ไปคบแฟนใหม่ ก็มี แล้วเขาก็มีลูกแล้ว ลูกชายด้วยเนี่ย เขาเพิ่งย้ายมาในเมืองนี้ และฉันต้องต้องพาเขาไปซื้อเสื้อผ้าเนี่ยฉันเลยลองพามาร้านนี้ก่อน เอ้ย ดีเลย ร้านนี้มีเสื้อผ้าสวยๆเต็มไปหมดเลย โอเค โอเค เดี๋ยวฉันพามันไปดูก่อน อืม กลับละ เอ้า กลับไปละ มานี่นาย ตามฉันมา เดี๋ยวฉันจะพาเดินดูว่าเธอชอบมันไหน นี่ไง ชุดพวกนี้นายชอบหรือเปล่า เนี่ย ชุดของเนี้ย เออ ก็ได้ เดี๋ยวฉันเลือกเอง เธอไปรอเลย เออ โอเค เนี่ยอย่าพูดแรงจังเลย แค่จะช่วยเลือกแค่นี้ เออ เสื้ออะไรดี อืม เสื้อนี้ก็เหมาะนะ อืม เสื้อนี้ดีกว่า ฉันได้ละหนึ่งเสื้อ อืม ไม่ค่อยมีเสื้อเลยแฮะ โอ้ย อะไรก็มาก็ไม่รู้ อ๋อนี่ไงกางเกงแบบนี้ อืม